คิดว่าปลายปีนี้เป็นโอกาสของทุกค่าย
เตรียมกดจองกันให้ดีๆนะคะ ใครไวใครได้ค่ะ งานมหกรรมยานยนต์หรือว่างาน Motor Expo ครั้งที่ 41 นะคะ ถือได้ว่าเป็นงานใหญ่ประจำปีของอุตสาหกรรมยานยนต์นะคะ ก็จะเป็นงานที่รวบรวมรถยนต์รุ่นใหม่ รถจักรยานยนต์ใหม่ๆเนี่ยเข้ามาจัดแสดงภายในงานนะคะ ปีนี้เนี่ยจะมีไฮไลท์เด็ดๆอะไรยังไงกันบ้าง เดี๋ยวประชาชาติธุรกิจและดิฉันวุฒินีทับทองจะพาไปชมก่อนงานกันค่ะ สำหรับคอนเซปต์งานในปีนี้นะคะ เขาใช้คำว่าจิตวิญญาณแห่งนวัตกรรม หรือว่ายานยนต์ล้ำอนาคตนะคะ ชลัชชัยประพัฒน์พงศ์รองประธานจัดงานเนี่ยเขาบอกว่าปีนี้สถานการณ์ของอุตสาหกรรมยานยนต์เนี่ยถือได้ว่ายังไม่ค่อยจะดีสักเท่าไหร่นะทำให้การคาดการณ์ของผู้จัดงานเองเนี่ยเขาตั้งเป้าไว้ว่าเบื้องต้นขอยอดจองรถยนต์ภายในงานเนี่ยไว้เท่าปีที่แล้วนะคะ ส่วนเงินสะพัดเนี่ยคาดว่าไม่น้อยกว่า 60,000 ล้านบาทนะ ต้องมารอดูกันค่ะว่างานในปีนี้จะสามารถขับเคลื่อนอุตสาหกรรมยานยนต์แล้วก็ช่วยกันขับเคลื่อนยอดขายไปได้มากน้อยแค่ไหนนะคะ
ประเมินยากนิดหนึ่ง เนื่องจากว่าปีนี้เนี่ยถ้าตัวเลขของการขายรถยนต์ ครึ่งปีเนี่ยมันติดลบอยู่ 25% แต่ว่าเนื่องจากว่าเราจัดงานในช่วงปลายปีนะครับก็คือมีปัจจัยบวกอยู่หลาย ๆ อย่าง ซึ่งเราคิดว่าตัวเลขของการจองภายในงานเราหวังว่าน่าจะใกล้เคียงกับปีที่แล้วนะครับก็คือประมาณ 50,000 กว่าคันสำหรับมอเตอร์ไซค์เนี่ยปีที่แล้วอยู่ที่ประมาณ 7,000 กว่าคัน ต้องบอกว่าในสถานการณ์ติดลบของตลาดขนาดนี้เนี่ยเรายังคาดการณ์ตัวเลขเดิมอยู่นะครับเพราะว่ามันมีปัจจัยบวกหลาย ๆ อย่าง ไม่ว่าจะเป็น 1. การชะลอการตัดสินใจซื้อของคนในช่วงที่ผ่านมา อาจจะเป็นเพราะว่าในเรื่องของรถไฟฟ้านะครับที่มีการเปิดตัว ก็ทำให้คนที่จะซื้อเครื่องสันดาปเนี่ยอาจจะชะลอการตัดสินใจรถคันต่อไปของเขาจะเป็นสันดาปหรือจะเป็นไฟฟ้า อันที่2เนี่ยก็คือปรับลดราคาของหลาย ๆ ค่ายนะครับที่เราน่าจะเห็นจุดสิ้นสุดแล้วล่ะว่าการที่เขาลดราคากันเนี่ยมันน่าจะมาถึงจุดที่ว่าต้องตัดสินใจละว่ามันน่าจะเป็น best deal ที่สุด ที่ 3 เรื่องของสถาบันการเงินเข้มงวดในเรื่องของการปล่อยสินเชื่อ โดยที่เราหวังว่าทางนโยบายของรัฐบาลที่จะออกมาเพื่อกระตุ้นมาช่วยแก้ปัญหาเหล่านี้เนี่ยก็น่าจะออกมาในช่วงปลายปี
สำหรับงานในปีนี้นะคะ มีรถยนต์เข้าร่วมจัดแสดงอยู่ถึง 42 แบรนด์นะคะ ขณะที่ในส่วนของรถจักรยานยนต์เองเนี่ยมีมา 22 แบรนด์นะคะ ก็เดี๋ยวเราจะมาดูกันว่าไฮไลท์เด็ดๆของรถยนต์ที่เข้าร่วมงานในปีนี้เนี่ยจะมีอะไรกันบ้าง ในจำนวนนี้มีค่ายรถยนต์ใหม่เข้าร่วมงาน 7-8 ยี่ห้อเลยนะคะ ก็หลักๆแล้วก็จะเป็นแบรนด์จากจีนนะ ทั้งในส่วนของ Avatr BYD Commercial Denza Geely Juneyao King Long Leap Motor Omoda and Jaecoo Riddara XPeng แล้วก็ Seagull ด้วยนะคะ
ทุกค่ายเนี่ยเขาก็คือเหมือนกับจะต้องออกอาวุธกันมานะครับออกแคมเปญออกโปรโมชั่นออกรถรุ่นใหม่เนี่ยเพื่อมาแย่งชิง มาแข่งขันกันในตลาดช่วงปลายปี คิดว่าปลายปีนี้เป็นโอกาสของทุกค่าย
รถยนต์รุ่นใหม่เนี่ยเข้ามาเปิดตัวค่อนข้างจะหลากหลายแล้วก็มากมายเลยทีเดียว การอัปเดตของค่ายรถยนต์ต่างๆ แบรนด์ญี่ปุ่น แล้วก็ตัวแบรนด์จีน หรือว่าแบรนด์หลากหลายที่ทำตลาดในบ้านเราเนี่ยจะมีอะไรไฮไลท์เด็ดๆบ้างมาดูกันค่ะ เริ่มกันที่ค่ายโตโยต้านะคะ ก็เป็นการนำเข้ารถในตระกูลแรงนะคะ กับตระกูล GR เนี่ยเข้ามาทำตลาดนะคะยาริส GR นะคะ แล้วก็ตัว Corolla GR กระซิบค่ะว่าโตโยต้าจะเปิดในงานนะคะ พร้อมรับจองแบบออนไลน์ที่สำคัญเลยเนี่ยทั้ง 2 รุ่นมีจำนวนจำกัดมากๆค่ะ เตรียมกดจองกันให้ดีๆนะคะ ใครไวใครได้ค่ะสำหรับค่าย Honda นะคะ ก็มีการปล่อยภาพ Honda HR-V นะคะ เราได้เห็นภาพหน้าตากันไปแล้ว เขาบอกว่าในงานนี้เขาเตรียมที่จะประกาศราคาออกมา ก็ถือได้ว่าเป็นภารกิจสำคัญของเขานะ เพราะว่าเขามาในจังหวะที่ตลาดของรถยนต์ BSUV เนี่ยมีการแข่งขันกันค่อนข้างจะรุนแรงทั้งฝั่งเครื่องยนต์สันดาปเอง แล้วก็รถยนต์ EV เนี่ยเข้ามาตีตลาดพอสมควร Honda เนี่ยอยู่เฉยไม่ได้ค่ะ ข้ามมาที่ค่ายรถปิกอัพนะคะของค่าย Isuzu หลังจากที่ออกมายอมรับแล้วค่ะว่าโดนผลกระทบค่อนข้างจะรุนแรงนะสำหรับตลาดรถปิกอัพที่หดตัวลงอย่างมากๆ เขาคาดหวังเป็นอย่างยิ่งค่ะว่ารถยนต์ Isuzu D-Max แล้วก็ Isuzu Mu X ที่จะมาพร้อมกับเครื่องยนต์ 2.2 ลิตร DDI Max Force นะคะ เป็นเครื่องยนต์ใหม่นะที่เขาตั้งใจที่จะเอาเข้ามาเติมเต็มตลาด เสียบกลางระหว่างเครื่องยนต์ 1.9 ลิตร กับเครื่องยนต์ 3.0 ลิตรนะคะ Isuzu คาดหวังมากๆเลยว่าเครื่องยนต์ใหม่เนี้ยจะทำให้ยอดขายของเขาเนี่ยกลับมาคึกคักเช่นเดียวกันนะ ค่ายนิสสันค่ะเป็นอีกหนึ่งค่ายที่แฟนๆเนี่ยตั้งหน้าตั้งตารอ เพราะว่าในงาน Motor Expo ครั้งนี้นิสสันเตรียมตัวที่จะเปิดตัวของนิสสันเซเลน่าและใครที่รอเครื่องยนต์ e-power เนี่ยก็อาจจะต้องอดใจรอกันอีกนิดนึงนะ เพราะว่านิสสันจะเปิดเฉพาะในส่วนของเครื่องยนต์ไฮบริดก่อนนะ e-power อาจจะต้องรอนิดนึง หรือว่าอาจจะมีเซอร์ไพรส์อันนี้ต้องไปรอดูกันที่ในงานค่ะ Mazda ก็มีในส่วนของ Mazda CX-5 นะ มีการปรับเปลี่ยนเล็กๆ น้อยๆ นะ ก็ไปดูกันได้ที่ในงานนะคะ ข้ามมาที่ในส่วนของฝั่งรถจากจีนนะคะ ก็ถือได้ว่าเป็นฝั่งที่มีความคึกคักมากๆนะ เพราะว่านอกจากจะมีแบรนด์ใหม่ๆ เข้ามาทำตลาดแล้วเนี่ย รถยนต์รุ่นใหม่ๆ ที่จ่อกันเข้ามาเตรียมตัวทำตลาดในบ้านเราเนี่ยจะมีอะไรบ้างไปดูกันค่ะ Geely Holding Group นะคะ ก็เป็นแบรนด์ที่เป็นกรุ๊ปรถยนต์ที่มีขนาดใหญ่มากๆนะสำหรับในจีน เขาเตรียมที่จะเข้ามาเปิดตัวแล้วก็ทำตลาดในบ้านเรานะ รถยนต์ที่ทางจิลลี่เนี่ยตั้งใจที่จะนำเสนอก็ได้แก่ในส่วนของรถยนต์สไตล์ crossover อย่าง Geely EX5 นะคะสำหรับตัว Pick Up Riddara นะคะ ก็เป็นรถยนต์ Pick Up ไฟฟ้า 100% ที่มารองรับไลฟ์สไตล์ของผู้ใช้งานที่หลากหลายนะ แล้วก็เป็นรถยนต์ที่เขาบอกว่าเป็นรถยนต์สไตล์ Pick Up SUV นะ กับเจ้าตัว Riddara RD6 นะคะ อีกคันหนึ่งกลุ่มฉางอันนะ เตรียมจะเปิดตัวฉางอัน E07 นะคะ ก็เป็นสไตล์ SUV ที่จะเข้ามา สร้างสีสันแล้วก็อาจจะมีกลุ่มลูกค้าที่กำลังมองหารถประเภทนี้อยู่นะ อีกหนึ่งค่ายนะคะที่จะเข้ามาสร้างสีสันตลาดรถยนต์ปิกอัพบ้านเรานะ King Long เดิมเขาตั้งใจที่จะเปิดตัวรถยนต์ของเขาแล้วก็เปิดตัวแบรนด์ของเขาก่อนงานนี้นะ แต่ว่าท้ายที่สุดแล้วอ่ะก็ตัดสินใจเข้าไปเปิดที่ในงานเลยนะคะ King Long รุ่นดาคอนนะคะ ก็เป็นกระบะไฟฟ้า 100% นะคะ ส่วนแบรนด์จุนเหยานะคะ แบรนด์ที่พัฒนาผันตัวเองมาจากในส่วนของอุตสาหกรรมการบินนะคะ ก็เขาเข้ามาทำตลาดเขาเปิดตัวไปแล้วเมื่อสัปดาห์ที่ผ่านมานะ จุนเหยาเนี่ยตั้งใจที่จะเข้ามาทำตลาดรถยนต์ SUV ขนาดเล็กก่อนนะ กับการเปิดตัว JY หรือว่าจูนเหยาแอร์นะคะ ที่สำคัญเลยเนี่ยคันนี้ของเขาเนี่ยยังเข้ามาตรการ EV 3.5 ด้วยนะ นั่นหมายความว่าเขามีแผนที่จะตั้งโรงงานผลิตรถยนต์ในประเทศไทยนะสำหรับ Leap Motor นะคะก็เป็นอีกหนึ่งแบรนด์ของแบรนด์จีนที่เข้ามาทำตลาดในบ้านเรานะ Leap Motor เนี่ยส่งในส่วนของรถยนต์ SUV ขนาดเล็กอย่างตัว C10 นะคะเข้ามาทำตลาดนะส่วนค่ายจีนที่เข้ามาทำตลาดก่อนหน้านี้อย่างค่าย BYD นะ ในงานนี้นะคะ BYD เตรียมที่จะเปิดตัวรถยนต์ไฟฟ้า BYD Sea Lion 7 นะคะ เรามาดูกันที่ในฝั่งของแบรนด์หรูนะ ที่เป็นในส่วนของรถสไตล์ MPV นะ ในเครือของ BYD เขาเองเนี่ยค่ะ อย่างแบรนด์ Denza เนี่ยก็เปิดตัวกันไปก่อนหน้านี้มาแล้วนะสำหรับตัว Denza D9 นะ ขณะที่อีกแบรนด์หนึ่งนะ XPeng เนี่ยค่ะเขาเปิดตัว XPeng X9 นะคะ เป็นรถยนต์ MPV ที่มาพร้อมกับความหรูหรานะ ทาง XPeng เนี่ยค่ะจะเปิดราคากันที่ในงานนี้เช่นเดียวกันค่ะ ราคาจะออกมาโดนแค่ไหนต้องรอดู อีกแบรนด์หนึ่งที่เราจะไม่พูดถึงไม่ได้เลยนะคะ กับแบรนด์ Seagull นะคะ จะส่งในส่วนของตัว Seagull 009 ที่เขาเปิดตัวไปก่อนหน้านี้แล้วนะ สร้างความฮือฮาในตลาดได้พอสมควรเลยนะคะ มากันที่ค่าย MG ค่ะ ค่ายพี่ใหญ่ที่เข้ามาทำตลาดในบ้านเราเป็นระยะเวลากว่า 10 ปีแล้วนะคะ MG เนี่ยเขาเตรียมที่จะนำเสนอในส่วนของตัว Sport Roadster อย่างตัว MG Cyberster นะคะ ก็สีใหม่ค่ะ สีเทาเนี่ยเขาจะมีมาเปิดโชว์แล้วก็รับจองที่ในงานนี้นะคะ เป็นครั้งแรก ส่วนอีกคันหนึ่งนะคะ เขาจะนำมาโชว์อย่างเดียวนะสำหรับเจ้าตัว MG IM6 นะคะ รถยนต์ SUV ไฟฟ้า 100% นะคะ ก็จะมาในเวอร์ชั่นพวงมาลัยขวา ซึ่งจะมาเปิดตัวแล้วก็โชว์ครั้งแรกที่ประเทศไทยนะ ส่วนค่าย Aion เปิดตัวแล้วก็ให้เห็นกันไปแล้วนะคะสำหรับตัว SUV ขนาดเล็กหรือว่ารถยนต์สไตล์ crossover อย่างตัว Aion V นะคะ มาดูกันที่ค่าย Great Wall Motor ค่ะ ก็เป็นอีกหนึ่งค่ายนะที่นำในส่วนของรถยนต์ Pick Up Power เนี่ยมาโชว์กันตั้งแต่เมื่อตอนต้นปีแล้วก็เขาบอกว่าเขาจะประกาศราคาอย่างชัดเจนเนี่ยเมื่อตอนกลางปี แต่ว่าแผนงานของเขาก็ถูกเลื่อนออกมานะ เลื่อนออกมาเรื่อยๆ จนท้ายที่สุดแล้วเนี่ยเขาประกาศอย่างชัดเจนอีกครั้งหนึ่งค่ะว่าเขาจะประกาศราคาจำหน่ายในงานมหกรรมยานยนต์นี้เช่นเดียวกันนะคะ อีกรุ่นหนึ่งนะคะ ซึ่งเป็นแบรนด์ในเครือของทาง Great Wall Motor นะคะ ก็จะเป็นการเปิดตัวครั้งแรกในประเทศไทยนะสำหรับตัว Tank 700 High 4G นะคะ ส่วนแบรนด์ Omoda แล้วก็ Jaecoo เนี่ยก็ยังไม่ได้มีรถยนต์รุ่นใหม่ๆ อะไรเข้ามานะ ฮุนไดเนี่ยก็ได้เปิดตัวไปก่อนหน้านี้แล้วนะสำหรับตัวรถยนต์ SUV ขนาดเล็กเครื่องยนต์ดีเซลนะคะ กับตัว Hyundai Palisade นะคะ เครื่องยนต์ 2.2 ลิตรเทอร์โบนะ Hyundai เปิดไปก่อนหน้านี้ เราก็จะมาได้สัมผัสกับคันจริง ๆ กันที่งานนี้เช่นเดียวกันค่ะ ขณะที่ค่ายเกียนะคะ ก็ยังคงทำตลาดรถยนต์ไฟฟ้า 2 รุ่นก็คือตัวเกีย EV5 แล้วก็ตัวเกีย EV9 นะคะ เขาก็จะมีในส่วนของรุ่นพิเศษต้องไปดูกันค่ะว่าในงานเนี่ยเขาจะมีเซอร์ไพรส์อะไรนะสำหรับค่าย Mercedes-Benz นะคะ ในส่วนของ Mercedes Maybach เนี่ยค่ะเขามีตัวรถยนต์ Mercedes Maybach มา 2 รุ่นนะคะ ตัว Maybach EQS 680 รถยนต์สไตล์ SUV ที่เป็นพลังงานไฟฟ้า 100%นะ อีกคันหนึ่งค่ะ เป็นตัว Maybach ที่เป็นเวอร์ชันซีดานหรือว่าเป็นรถเก๋งนะสำหรับเจ้าตัว Maybach S580e Premium นะคะ ในส่วนของตัวรถยนต์สไตล์ SUV นะ King of Road นะ กับรถในตระกูล G-Class นะคะ G580 พลังงานไฟฟ้า 100%นะ เขามีมาด้วยนะ ส่วนอีกคันหนึ่งค่ะ ก็เป็นในส่วนของ G450D นะ ก็เป็น G-Class ที่เป็นเวอร์ชั่นเครื่องยนต์ดีเซลเนี่ย ก็มีนำเข้ามาจัดแสดงในงานนี้ด้วยเช่นเดียวกันนะ อีกคันหนึ่ง Mercedes S580e AMG นะ ตัว Premium Luxury Sedan ที่มากับความครบเครื่องนะ คันสุดท้ายค่ะ Mercedes-Benz V300D Exclusive นะคะ รถแวนสไตล์ Luxury นะ พร้อมที่จะนำเสนอให้กับลูกค้า แล้วก็คนที่มาเดินในงานเนี่ยก็จะเห็นกองทัพรถยนต์ Mercedes-Benz ในงานนี้เช่นเดียวกันนะคะ ฝั่ง BMW เนี่ยจะมีไฮไลท์ก็คือในส่วนของรถยนต์สไตล์ SUV อย่างเจ้า X3 นะคะ แล้วก็ BMW 30e X-Drive นะคะ เราจะได้เห็นรถคันจริงๆ ก็ในงานนี้เช่นเดียวกัน อย่างค่าย Volvo เนี่ยค่ะ ก็จะมีในส่วนของรถยนต์ไฟฟ้า 100%อย่างตัว EX90 นะคะ ก็จะมีมาเปิดตัวแล้วก็โชว์ในงานนี้เช่นเดียวกันนะคะ แล้วก็นี่คือบางส่วนของรถยนต์ใหม่ที่เข้ามาเปิดตัวหรือว่าเปิดตัวไปก่อนหน้านี้ แต่ว่าเราก็จะได้เห็นรถคันจริงๆ คันเป็นๆกันที่ในงานมหกรรมยานยนต์ในปีนี้นะคะสำหรับงานมหกรรมยานยนต์เนี่ยจะจัดขึ้นระหว่างวันที่ 29 พฤศจิกายน ไปจนถึงวันที่ 10 ธันวาคมนี้นะคะ ที่อาคาร Challenger Hall Impact เมืองทองธานีนะคะ เรียกได้ว่ารถยนต์รุ่นใหม่ หรือว่ารถยนต์รุ่น Minor Change เนี่ยค่ะ ก็จะมีจัดแสดงแล้วก็จอดเต็มพื้นที่ 60,000 กว่าตารางเมตรเลยนะคะ ก็ใครที่สนใจรถยนต์รุ่นใหม่ๆ หรือว่าอยากจะไปอัปเดตเทรนด์นะคะ ก็ไปร่วมเข้าชมกันได้นะคะสำหรับงานมหกรรมยานยนต์นะคะ แล้วก็เราก็คาดหวังกันค่ะว่าในส่วนของงานเนี้ยจะเป็นงานที่สร้างยอดขาย แล้วก็เป็นงานที่ช่วยขับเคลื่อนให้กับอุตสาหกรรมยานยนต์ได้เดินต่อไปได้อย่างมั่นคงนะคะ หลังจากช่วงระยะเวลาที่ผ่านมาเนี่ยอุตสาหกรรมยานยนต์ไทยปีนี้ถือได้ว่าเผชิญกับสถานการณ์ที่หนักหนาสาหัสเลยทีเดียวนะสำหรับในส่วนของยอดขาย แล้วก็กำลังซื้อเองเราหวังว่างานนี้จะเป็นอีกหนึ่งงานที่เป็นลมใต้ปีกที่จะมาช่วยกระตุ้นอุตสาหกรรมยานยนต์ไทยให้เดินไปต่อได้อย่างมั่นคงค่ะ